สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับคุณครู แอะสวัสดีเมื่อคืนเป็นไงบ้างวะเอาวี
โอ้กูโคตรเจ๋งเลยว่ะแบบตีป้อม เล่นลงแรงขึ้น Diamond ด้วย
โอ้ไอ้นี่ขี้โม้อะไรเนี่ยจะเด่นป่ะ
เฮ้ยเมื่อคืนนี้กูไม่ได้เล่นว่ะ
ทำไมแม่บังคับนอนเหรอ
ใช่
เมื่อคืนกูเล่นนะแต่แม่บังคับนอน2 ทุ่มว่ะ
โอ้โหมึงกากว่ะดูดิกูเล่นทั้งคืนเลย
เออแล้ววันนี้เป็นไงไปซ้อมไหม
ไม่ว่ะพวกเราเก่งอยู่แล้วซ้อมทำไม
เอาก็อย่างน้อยก็ไป
ไปหาเล่นเกมดีกว่า
อย่างน้อยก็ไปให้ครูเห็นหน้าไง
ไม่เป็นไรเราเก่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวครูก็ด่าอีกโอ้
ไปหาตีป้อมเล่นเกมดีกว่าไม่ก็ไปเตะบอลไหม
โอ้
ไปไหม
ไอ้นี่จะไปเตะบอลอีกละ
ก็ชอบไง
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ซ้อมรวมกันอีกเหรอพรุ่งนี้จะไปแข่งกันนะ
กูว่าไม่จำเป็นหรอกยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว
แตกแตกป้อมกูแตกแล้ว โอ้
มึงเอาด้านล่างมึงเอาด้านล่างดิมึงเอาด้านล่างดิ
อะไรวะเนี่ย ดู Diamond 2เกือบตกเป็นไงล่ะ
โอ้โหมึงดูกู Diamond 3แล้วขึ้นดาวด้วย
โอ้ แล้วไอ้นี่อ่ะโอ้บอล2เล่นยังไงเนี่ยกูเห็นมึงเล่นมาตั้งนานแล้ว
โอ้ พวกมึงกากจังวะโอ้
โอ้ไอ้นี่ก็เกินไปแข่งกับเพื่อน
อ้าวมากันแล้วเหรอ อ้าวฟัง วันนี้ครูมีเทคนิคใหม่จะมาสอนพวกเราฟังกันให้ดีนะ
ครูครับไม่ต้องสอนพวกผมหรอกครับพวกผมเป็นหมดแล้วครับ
เฮ้ยไป
ไป
เข้าที่ เริ่ม
ซ้ายก่อนซ้าย
รู้แล้วรู้แล้ว
ซ้าย ไปซ้ายสิ
รู้แล้ว
ซ้ายซ้าย
โอ้
ซ้าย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  ซ้ายไปซ้ายไป
เย้
เร็ว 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 ดันไว้ดันไว้
เข้าไปหาลูกบอลเดินเข้าไปหาลูกบอลอันไหนขยับหน่อยขยับตัวหน่อย ขยับตัวด้วย
ดันไว้
ชนกันขยับตัวหน่อย ขยับตัวด้วย
ดันไว้
ชนกัน
ดันไว้ดันไว้
ถอยชนถอย ชนลูกบอลชนลูกบอล
คนลูกบอล ซ้ายซ้ายสิ
เออกูรู้แล้วจับสายดีๆดิ
ซ้ายซ้ายไปซ้าย
เกะกะว่ะเกะกะออกไปดิ
ไปซ้ายสิไปซ้ายไปซ้าย ไปซ้ายสิไป
เกะกะไว้นี่จับสายดีๆโอ้
PK Robot 2 อนุบาลวานอน 2 เหลือเวลาในการแข่งขัน 30 วิ เริ่มได้
เข้า ยิงลูก เข้าลูกเข้าลูกยิงเข้า เข้าลูกยิงเข้า
อะไรวะเป็นพวกมึงคนเดียวอ่ะทำให้ทีมแพ้เลยโอ้ไอ้นี่นี่ก็บอกไม่ดี เห็นไหมทีมแพ้เลยอ่ะ เออ
อ่ะเป็นยังไงกันบ้าง ทีนี้รู้หรือยังว่าทำไมพวกเราถึงแพ้ ที่พวกเราแพ้ก็เพราะต่างคนต่างคิดต่างทำไม่ช่วยเหลือกัน นะไม่สามัคคีกัน
พวกมึงนั่นแหละ
พวกมึงนั่นแหละ
ก็พวกมึงเกะกะกูอะ
มึงบังคับไม่ดีเองอ่ะ
ก็มึงเกะกะกูอะไอ้นี่ก็จับสายไม่ดี
มึงอ่ะโทษแต่คนอื่น
อ้าว
ไม่ดูตัวเอง
ความจริงไหมล่ะ
มึงอ่ะ
มึงอ่ะ
พอได้แล้ว จะมัวมาทะเลาะกันทำไม เป็นไงล่ะ ภูมิใจไหม กับความพ่ายแพ้ด้วยน้ำมือของพวกเธอ ดูจากสีหน้าของพวกเธอแล้ว คงยังไม่รู้และยังคิดไม่ได้สินะ ว่าทำไมถึงแพ้ ตอนซ้อม พวกเธอเคยฟังโค้ชบ้างไหม รู้ไหมว่าขาดอะไรที่แพ้ ความสามัคคีไงครับ ไม่ใช่ว่าพวกเธอไม่เก่ง พวกเธอน่ะเก่งทุกคน แต่พวกเธอนำความเก่งของพวกเธอนี่ มาทำลายความสามัคคีของทีม มันถึงเวลาหรือยัง ที่พวกเธอจะนำเอาคำสอนคำแนะนำของโค้ช มาปรับใช้ในความเก่งของพวกเธอ เอา เตรียมตัวแข่งขันในรายการต่อไป
ครับ ต่อไปผมจะฟังที่คุณครูบอกครับ
พวกผมจะตั้งใจซ้อมครับครู
ถ้าพวกเธอคิดได้แล้วนะครับ คุณครูก็จะ รอดูความสำเร็จของพวกเธอในการแข่งขันครั้งต่อไป ขอให้พวกเราโชคดีครับ สู้ๆ